สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อสบายดีกันยามเช้าๆเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าแหละสิบโมงแล้วทุกคนสิบโมงแล้วเนาะน้องลี่หาก็ปล่อยคลิปไปทุกคนปล่อยคลิปไปตอนแปดโมงปลายน้อยนึงนี่แหละเนาะแล้วก็มีหลายๆคนก็มาเข้าคอมเมนต์กันเนาะทุกคนเนาะเข้ามาคอมเมนต์กัน แต่มีอยู่เมนต์นึงทุกคนเพิ่นบอกว่าอยากให้น้องลี่ตอบเพิ่นถามน้องลี่มาเนาะเพิ่นก็ว่าคำถามนี้กะบ่ได้อีหยังเดินเนาะเพียงแต่อยากถามความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโอเคน้องลี่กะสิมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแชร์ความคิดเห็นเรื่องนี้ อ่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องลี่เองเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่าเป็นความคิดเห็นของประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสีย อีหยังเลยเนาะทุกคนเนาะน้องลี่อยากให้หลายๆคนฟังความคิดเห็นนี้แล้วก็เอาไปพิจารณาเอาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นบ่แม่นมาอ่าอีหยังเด้อทุกคนน้องลี่อยาก อ่ามาตอบเนาะเพราะว่ามีหลายคนบางคนเพิ่นก็แบบทักมาถามมาลมเรื่องนี้กับน้องลี่เนาะเพราะว่าหลายๆคนก็อยากมาเที่ยวลาวคือกันแต่ว่าก็ยังติดใจเรื่องนี้เนาะเพราะว่าก็มีบางคนที่เฮ็ดคลิปไปแล้วก็บ่ได้ออกแนวสร้างสรรค์เนาะออกแนวแบบ อ่าเฮ็ดให้มีการแตกแยกกันว่าซั่นๆเนาะทุกคนเนาะแต่น้องลี่เฮ็ดคลิปนี้มาบ่ได้มีประสงค์อิหยังเลยเนาะเพียงแต่แบบอยากมาตอบในมุมของคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะที่บ่มีส่วนใดส่วนเสียแต่ก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่เพิ่นมีส่วนใดส่วนเสีย เพิ่นก็เลยแบบ มักดราม่าเรื่องนี้เนาะทุกคนเนาะ โอเคคำถามพี่ผู้นี้เพิ่นก็มีอยู่ว่า อ่าคลิปนี้ทุกคนน้องลี่หากอะปล่อยไปตอนแปดโมงตอนนี้สิบโมงทุกคนน้องลี่เห็นเมนนี้น้องลี่อยากเอามาตอบเลยเนื่องจากแบบหลายคนถามมาเนาะ โอเคถามมาก็ไม่ได้ตรงกันดอกทุกคนแต่ว่าเนื้อหามันคล้ายๆกันอยากรู้แบบคำตอบเดียวกันว่าซั่นๆเนาะ คำถามก็มีอยู่ว่าถามน้องลี่ครับผมได้ไปเห็นในโซเชียลว่าคนลาวไม่ค่อยอะไรกับคนไทยเลยเท่ากับคนเวียดนามอันนี้น้องหลี่มีความคิดเห็นอย่างไรครับบางทีผมฟังแล้วก็แบบผมชอบประเทศลาวอยากไปเที่ยวแต่พอมาเจอแบบนี้รู้สึกเฟลนิดหน่อยครับ คำถามไม่ได้อะไรนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโอเคน้องลี่เฮ็ดคลิปนี้ไปก็แลกเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนความคิดเห็นคือกันเด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่า พี เอฟ ซี คิดเห็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์ลมกันได้ทุกคนคลิปนี้ก็คือเว้ากันแบบ สดๆเลยเนาะ อ่าถ้าถามว่าน้องลี่คิดเห็นจังไดที่ที่ว่าคนลาวบ่ค่อยอีหยังกับคนไทยเนาะบ่เท่าคนเวียดนาม อันนี้สำหรับน้องลี่เองน้องลี่บ่ได้อีหยังกับเรื่องนี้เลยเนาะทุกคนเนาะบ่ได้แบบซีเรียสเลยเท่าแบบเท่าที่ในโซเชียลเขาจะเว้ากันนั่นนะทุกคนน้องลี่เองเกิดมาในยุคที่บ่ได้มีสงครามแล้วบ่ได้มีอคติกับประเทศใดทางนั้นแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วน้องลี่ก็บ่ได้เคยถูกสอนมาว่าให้แบบอ่าให้เกียรติประเทศนั้นให้ฮักประเทศนี้บ่เคยมีเลยเนาะทุกคนเนาะน้องลี่ส่วนหลายสิโฟกัสกับปัจจุบันหลายกว่าว่าเอออ่าคนประเทศใดเพิ่นปฏิบัติดีกับเฮาสินะเนาะทุกคนส่วนหลายน้องลี่สิโฟกัสแบบนี้หลายกว่าแต่น้องลี่ก็บ่เคยเฮ็ดคลิปแบบโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะที่ถามมาว่าอันเทโบที่คนเราบ่ค่อยอหย่างกับคนไทยก็คืออคติกับคนไทยนั่นแหละเนาะความหมายก็คือเนาะแล้วก็แบบส่วนหลายก็จะมักคนเวียดนามอีหยังแบบนี้แท้บ่เนาะอันนี้ตามน้องลี่เองแล้วก็คนอ้อมข้างของน้องลี่เลยก็คือบ่เป็นแบบนั้นเด้อทุกคนเด้อบ่เป็นแบบนั้นเลยเนาะก็อันกะคือธรรมดาแหละเนาะทุกคนเนาะก็คือธรรมดาทั่วๆไปเลยเนาะถ้าถามว่าอันอคติบ่น้องลี่บ่ได้สำหรับคนที่เฮ็ดคลิปลงแบบนั้นหันน่าจะมีอคติหรือมีส่วนใดส่วนเสียหรือถูกสอนมาแบบใดกะบ่ฮู้คือกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับน้องลี่เองแม่นอคติกับเวียดนามบ่อคติกับจีนบ่อคติกับไทยบ่อันนี้น้องลี่บ่ได้อคติกับผู้ใดเลยเนาะทุกคนเนาะบ่ได้อคติกับผู้ใดเลยเนาะและตามที่เห็นอินฟูหลายๆคนที่เกิดมาในยุคใหม่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็แบบบ่อยากให้เอาคำเก่าๆที่ตั้งแต่โดนพุ่นน่ะทุกคนตั้งแต่โดนพุ่นน่ะเอามาเว้าในยุคนี้หลายๆคนก็ต่อต้านคือกันเนาะทุกคนเนาะที่แบบอ่าส่วนหลายอันนั้นก็คือรุ่นตั้งแต่โดนๆพุ่นสินะเนาะมันเป็นเรื่องที่คนสมัยนี้บ่ได้อยู่ในจุดๆนั้นแล้วสินะเนาะส่วนหลายคนลาวยุคใหม่ก็สิแบบอันโฟกัสแล้วก็เห็นที่แบบคนไทยเพิ่นมาช่วยเนาะทุกคนเนาะให้ พี เอฟ ซี ผู้ใดที่แบบอยากมาเที่ยวลาวก็สามารถมาได้เลยเด้อทุกคนเด้อเนาะน้องลี่คิดว่าคนยุคใหม่ที่เห็นโลกกว้างในโซเชียลแล้วก็ได้ไปแล้วได้ไปหลายๆประเทศแล้วได้ไปไทยได้ไปเวียดได้ไปจีนแล้วสินะเนาะเพิ่นสิบ่คิดเรื่องนี้เลยเด้อทุกคนเด้อเนาะยิ่งแบบเป็นคนแถวชนบทแบบนี้คือจากน้องลี่สินะเนาะบ่ค่อยมี บ่ค่อยคิดเลยขนาดทุกคนบ่ค่อยคิดเลยคือจางครอบครัวของลี่เนี่ยไปเที่ยวไทยก็คือแบบมักแฮงเนาะทุกคนเนาะมักเลยแหละเนาะมักแบบอ่าการปกครองมักการอีหยังต่างๆหั่นแหละเลยทุกคนเนาะอันนี้น้องลี่อยากให้ พี เอฟ ซี คิดไปในทางแบบนี้หลายกว่าเนาะ คือครอบครัวของลี่เองเนาะคืออ้ายของน้องลี่หันเพิ่นกะอ่ามีแฟนเป็นคนเวียดนามเนาะทุกคนเนาะที่ เอฟ ซี เข้าใจว่าน้องลี่มีแฟนเป็นคนเวียดนามบ่แม่นเด้อทุกคนเด้อเป็นอ้ายของน้องลี่เนาะที่มีแฟนเป็นคนเวียดนามอันนี้ครอบครัวของน้องลี่เองกะบ่ได้คิดอีหยังบ่ว่าสิมีแฟนเป็นคนไทยเนาะคือเอื้อยของลี่ก็มีแฟนเป็นคนไทยคือกันทุกคนแต่ว่าใส่อ่าความฮักขนาดมันบังคับกันบ่ได้แม่นบ่ทุกคนถ้าหากบ่แม่นเนื้อคู่กันมื้อนึงก็ต้องจากกันไปเนาะแต่ว่าอ้ายของน้องลี่ปัจจุบันนี้เพิ่นมีแฟนเป็นคนเวียดนามเนาะถ้าหากเพิ่นฮักกันเพิ่นมักกันก็ไปอยู่นำกันก็เป็นแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่ได้มีอคติอีหยังเลยเนาะทุกคนมีแฟนเป็นคนเวียดนามแต่เพิ่นไปเที่ยวไทยเพิ่นก็ยังบอกว่าเออมักแล้วก็รู้สึกดีที่ได้ไปสินะเนาะทุกคนเรื่องความฮักนี่ก็คือมันบังคับกันบ่ได้เลยเด้อทุกคนเด้อเนาะซึ่งมื้อนี้เฮาอาจจะบอกว่าบ่มักบ่มักสินะบ่มักผู้นี้หั้นนะแต่อนาคตไปเฮาอาจสิมักแล้วก็สิได้อยู่กับผู้นี้ก็ได้สินะเนาะทุกคนเนาะอันนี้เรื่องความฮักเขาก็ต้องแยกกันไปเนาะทุกคนเรื่องความฮักนี่คือบังคับกันบ่ได้เลยเนาะประมาณนี้ทุกคนเนาะสำหรับน้องลี่ใดเนาะแล้วก็สำหรับน้องลี่เองน้องลี่บ่ได้มีอคติณจุดจุดนี้บอนนี้เนาะแต่ว่าน้องลี่สิมักโฟกัสบอนที่คนประเทศใดที่ส่วนหลายเพิ่นมาเที่ยวบ้านเฮาหรือไปเที่ยวบ้านอื่นก็ย่าแต่เพิ่นบ่ค่อยให้เกียรติหรือบ่ค่อยเคารพกฎหมายประเทศนั้นๆแบบบ่ค่อยให้เกียรติคนประเทศนั้นๆหาน้องลี่สิโฟกัสบอนนี้หลายกว่าเนาะเพราะว่าน้องลี่คิดว่าอ่าบ่ว่าบ่ว่ากฎหมายของประเทศเจ้าสิเป็นอย่างใดก็ตามแต่พอเจ้ามาประเทศนี้เจ้าก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศนี้เพราะว่าอันมันคนละประเทศกันเนาะควรให้เกียรติกันอย่างประมาณนี้หลายกว่าทุกคนแต่น้องลี่กะบ่ได้กวมรวมดอกเด้อทุกคนเด้อบ่ได้กวมรวมถ้าหากผู้นี้ที่มาแล้วเพิ่นปฏิบัติแบบบ่ดีแบบนี้น้องลี่กะสิโฟกัสแต่คนคนนี้เนาะก็บ่ได้กวมรวมหมดเนาะแต่กะแล้วก็แบบพยายามเข้าใจว่าคนในประเทศนึงๆกะย่อมมีทั้งคนดีและกะคนบ่ดีสินะเนาะส่วนหลายสิโฟกัสแบบนี้หลายกว่าเนาะตามที่น้องลี่เองรู้สึกเนาะทุกคนเนาะและทุกเทื่อที่น้องลี่ไปเที่ยวไทยเนาะทุกคนเนาะน้องลี่เองกะได้ถามคนที่ไปโดยที่บ่ได้ถ่ายคลิปโดยที่บ่ได้สัมภาษณ์น้องลี่ก็ได้ถามพยายามถามคนที่ไปนำกันเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้อง หมู่คู่ ที่ได้ไปนำกันเนาะน้องลี่ก็พยายามถามว่าเออเวลามาแบบนี้หนะมาไทยแบบนี้หนะมีมีอันเดอร์บอที่เห็นแล้วแปลกตาเลยเนาะบางคนก็จะเห็นบางคนก็จะตอบว่าไปในเรื่องที่แบบอ่าความเจริญหรืออย่างต่างๆไปเนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิตอบประมาณนี้เด้อทุกคนบางคนนะ เพิ่นก็สิตอบแบบว่าอันเรื่องแปลกหันยังบ่เห็นเนาะแต่ว่าเรื่องที่อ่าเห็นแล้วภูมิใจนะเห็นแล้วแบบดีต่อใจนะมีหลายแฮงบางคนก็ตอบว่าแนวนี้ได้ทุกคนอันนี้ก็คือแบบ ในมุมคนที่ ธรรมดาในมุมคนธรรมดาเนาะทุกคนเนาะมุมมุมคนธรรมดามุมคนที่อยู่แถวเขตชนบทเนาะคือจังครอบครัวน้องลี่อ้ายเอื้อยน้องพี่น้องของน้องลี่ประมาณนี้นะทุกคนเนาะและและพี่น้องของน้องลี่ก็ยังพากันอยากไปเที่ยวอยู่ทุกคนคือจังแม่น้องบอนหันเพิ่นก็อยากพาครอบครัวพาลูกพาหลานไปเนาะแต่ก็ยังบ่ทันมีพาสปอร์ตก็เลยว่ายังบ่ทันได้พากันไปเทื่อเนาะและมื้อนึงทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปที่น้องลี่พาครอบครัวไปกันหลายๆคนไปเที่ยวไทยเนาะทุกคนเนาะรอท้ามือพร้อมก่อนเพราะว่าตอนนี้การเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ลาวหันก็คือยากแฮงทุกคนยากหลายเลยเนาะถ้าแบบอยากได้ไวหั้นน่ะต้องแบบได้จ้างนายหน้าเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือมุมของน้องลี่เลยทุกคนเด้อเนาะถ้าพี่พี เอฟ ซี ผู้ใดที่อยากมาเที่ยวลาวน้องลี่กะแนะนำให้มาเลยเนาะทุกคนเนาะบ่ได้มีอย่างคนลาวบ่ได้คิดแบบนั้นดอกเด้อทุกคนเด้อคนลาวยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นคนประเทศใดก็อย่ายินดีต้อนรับเบิดเนาะถ้า พี เอฟ ซี สิมายามบ้านของน้องลี่เนาะลา เอฟ ซี ย่านหั้นน่ะ กะบ่บ่เป็นหยังเด้อทุกคนเด้อถ้าหากพักอยู่ที่เฮือนของน้องลี่ได้ถ้า พี เอฟ ซี บ่รังเกียจสามารถพักได้เนาะแล้วก็บ่เป็นหยังอีกทุกคนบ่ต้องย้านแบบกองหลอนเพิ่นสิมาจับบ่อันนี้แถวบ้านของน้องลี่นี่แม่นบ่มีเนาะตามข่าวหั้นนะอันนั้นจะเป็นแถวบ้านอื่นเนาะก็อาจจะมีตามข่าวแท้แต่ว่าถ้าเป็นเฮือนของน้องลี่ตามที่มีหลายๆคนมาพักเนาะมาแต่ต่างประเทศน่ะก็บ่ได้มีอีหยังทุกคนเพราะว่าอ่าผู้ใหญ่บ้านของน้องลี่เพิ่นใจดีเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ก็บ่เป็นหยังคือกันทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือมุมมองของน้องลี่เลยทุกคนเด้อถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวน้องลี่ยินดีต้อนรับเลยเนาะคนลาวยินดีต้อนรับเลยเนาะสามารถมาเที่ยวได้เลยเด้อแต่กะอยากให้อยากฝากถึงคนที่สิมาเที่ยวลาวเนาะน้องลี่แนะนำให้วางแผนดีๆแล้วก็บ่ต้องคาดหวังอีหยังหลายเนาะวางแผนดีๆบ่ต้องคาดหวังอีหยังหลาย อืม แล้วก็แนะนำให้ ถ้า พี เอฟ ซี บ่อยากแลกเงินมาสามารถเอาเงินบาทมาใช้ในลาวได้เลยแต่อาจสิได้เรทต่ำกว่าน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเดี๋ยวทุกคนเพราะว่าเรททั่วไปก็คือสูงอยู่แล้วบ่มีบ่อนใดที่แบบต่ำเลย บางเทื่อนะแลกอยู่ด้านไร พี เอฟ ซี เข้ามานะอยู่ด้านทันเรทถูกกว่าอยู่แถวแบบธรรมดาดีซ้ำทุกคนเนาะอันนี้น้องลี่แนะนำเด้อ เนาะตามที่น้องลี่ ได้ไปได้มาแล้วได้แลกหลายเทื่อหั่นนะทุกคนเนาะสำหรับ พี เอฟ ซี ผู้ใดสิมากะประมาณนี้เด้อและการยินดีต้อนรับทุกคนเนาะโอเคประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับปุ่มหมอกของน้องลี่เนาะ เดี๋ยวน้องลี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ น้องลี่ก็แบบ บ่ฮู้ดอกเด้อว่าอนาคตน้องลี่สิได้แฟนเป็นคนประเทศใดเนาะน้องลี่ก็บ่ฮู้คือกันแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่วาสนาแล้วแต่บุพเพสันนิวาสที่เพิ่นสิให้มาเจอกันเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้แหละแต่ก็ปรารถนาขอให้ได้แฟนที่ดีเนาะขอให้ได้แฟนที่ดีเข้าใจเฮา เนาะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ขอให้ได้แฟนที่ทัศนคติดีเนาะน้องลีมักคนทัศนคติดีบ่มักคนทัศนคติลบเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่นำและอยู่ยากทุกคนเนาะประมาณนี้เด้อเนาะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย พี พี เอฟ ซี คิดจังไดสามารถมาแชร์ความคิดกันได้เด้อ